เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้แสดงกันต่อเฮ้ย
โอ้ย เอาไม่วิ่งเหรอ ไปแล้วสิจะหยุดอยู่ทำไมไอ้พวกนั้นมันตามมาแล้วตายแน่ๆเลย
ต้องมาถูกเนื้อตัวฉัน
น่ะ น่ะ
ฉันไม่ได้ช่วยเธอซะหน่อย
เอ้า
ฉันดึงมาผิดตัวต่างหากล่ะ
โอ้
แล้วก็เล่น
ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ยจะพูดอะไรตอนนี้รีบหนีเอาตัวรอดก่อนเร็ว ไป
ก็ฉันบอกไงว่าฉันไม่ได้จะช่วยเธอ ผู้หญิงอย่างเธอนะนาลี น่าให้ถูกจับตัวโดนฆ่าให้ตายตายไปซะ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
เธอเป็นคนแต่ว่าเธอไม่มีหัวจิตหัวใจไงเข้าใจไหม
ก็เธอไม่รักฉันเหรอเธอพูดแบบนี้ได้ยังไงมันเสียน้ำใจ
โอ้ฉันรักไม่ลงหรอก
ทำไมเล่า
โอ้นิสัยแบบนี้ใครเขาจะรัก เธอไม่มีวันได้เจอรักดีๆได้เจอรักแท้หรอกถ้าเธอจะทำตัวแบบนี้
ฉันทำตัวแบบไหนเอาพูดมาสิ
ทำไมเธอลืมง่ายจังเลยเธอจำไม่ได้หรอว่าเธอเคยหลอกฉันน่ะแล้วอยู่ดีๆผัวเธอโผล่มาจากไหนมันโผล่มาได้ยังไงอ่ะ
ผัวฉันนั่นเหรออ๋อฉันไม่มีผัว
ทำไมทำไมจะไม่ใช่
เอ๊ะฉันจะบอกว่าไม่มีผัวไง
ฉันก็ได้ยินเต็มสองหูพูดเต็มสองปากเลย
ก็บอกว่ายังไม่มีไง
ไอ้นาทีไงแล้วบอกว่าเป็นผัวเธอ
นาทีไม่ใช่ผัวของฉันก็บอกไม่ใช่ผัว
จะไม่ใช่ได้ยังไงเล่า
แต่เขาเป็นพี่สาวฉันไง
คนอื่นก็ได้ยินเหมือนกันหมดอ่ะฮะ พูดว่าอะไรนะ
จบ แผนแตกมาแล้ว
อะไรใครเป็นพี่สาว เธอพูดอะไรเนี่ย
ก็
ใครเป็นพี่สาวเธอ
โอ๊ยจะบอกความจริงก็ได้ความจริงแล้วนาทีน่ะ มีชื่อว่าวารินเป็นพี่สาวแท้ๆของฉันเลย
ฮะ วาริน วันนี้ต้องกินน้ำตา
กินสิพอฝนตกขนาดนี้
โอ้โห
จะบ้าหรือไง
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็พูดจริงนะสิ
แล้วทำไมแต่งตัวเป็นผู้ชายปลอมตัวเข้ามาในกองพันทหารได้ไงเนี่ย
ก็บ้านฉันน่ะพ่อฉันน่ะป่วยน่ะและอีกอย่างหนึ่งน้องฉันแท้ที่จริงแล้วมีชื่อว่านาทียังเด็กมากเลยพี่วารีเนี่ยเป็นห่วงพ่อก็เลยปลอมตัวเป็นผู้ชายมาสมัครเป็นทหารในกองค่ายเนี่ยแหละ
เธอรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าความผิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจับได้ว่าปลอมตัวเป็นทหารเข้ามาเนี่ยจะโดนตัดหัว
ก็ฉันก็รู้แล้วนี่เธออย่าบอกอย่าเพิ่งพูดกับใครนะแล้วสัญญากับฉันด้วยว่าอย่าบอกใคร
ทำไมฉันไม่บอกใครเธออะไรเนี่ยเธอส่ง